คือตอนที่หนูไปขอพี่น้ำหนึ่งถ่ายรูปใช่ไหม คือหนูไม่รู้จะทำท่าอะไร หนูเลยทำท่านี้ ยกนิ้วทำไม ยกนิ้วเพื่อทุกคนหนูยกนิ้วอย่างนี้ทำไม อะไรอันนี้คืออะไรเยี่ยม หล่อมากครับพี่เนี่ยเหรอคือมันคิดไม่ออกอ่ะ จิตใจมันกำลังสับสนอะมันก็เลยแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวค่ะขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะแล้วก็ได้ถ่าย แล้วหนูก็ คือจะแบบ อะไรก็ว่าไปดิ พอหนูเห็นรูปนี้หนูก็แบบ ยกนิ้วทำไม ไม่มีท่าอื่นอะหรอ โคตรไม่เข้ากับมูดเลย เก่งอะดิ ไม่เก่งเลย คือแม่งดูเก่งจัดๆเลยอะท่าเนี้ย มันไม่เข้าอะคือหนูได้ photobook ของพี่น้ำหนึ่งแล้ว หนูก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันขึ้นว่า complete แล้วแต่ว่ามันยังมาไม่ถึง คือมันไปส่งที่อื่นที่ไม่ใช่ที่ที่หนูอยู่ตอนนี้ ก็เลยเดี๋ยวต้องแวะไปเอา ตอนแรกก็ไปยืนถ่ายดีไหม เพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนมาก ถ่ายก็ได้นานๆทีเจอ หนูรู้สึกว่ารอบนี้เป็นรอบที่หนูคุยกับพี่น้ำหนึ่งเยอะที่สุดแล้ว ตั้งแต่รู้จักมา รอบนี้หนูชวนคุยด้วยนะ หนูซื้อ photobook พี่น้ำหนึ่งด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เลย คือตอนนั้นหนูไม่รู้ไงว่ามันได้แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ส่งมาที่ที่หนูอยู่ตอนนี้หนูก็เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้มันส่งไปแล้วหมดแล้วนะ แต่อาจจะยังไม่ถึง พี่บอกว่าแล้วทำไมไม่มาเซ็นบอกคนเยอะค่ะ หนูเขินคนเยอะ จริงๆไม่ได้เขินคนหรอก ไม่เขินคนอื่น เขินอยู่คนเดียวคุณอาไปมันพูดไม่ถึกปากไม่ถึก เดี๋ยวท่านี้มาอีก